สวัสดีค่ะเพื่อนๆทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะทิพย์เป็นใครมาจากไหนต้องบอกก่อนเนาะทิพย์นะคะอดีตสาวโรงงาน 19 ปีนะคะก่อนจะผันมาเป็นช่างตัดผมชายนะคะวันนี้ทิพย์เลยนำเรื่องราวเกี่ยวกับตัดผมชายนะคะเอามาแบ่งปันกันให้เพื่อนๆต่อนะคะเพื่อเอาเป็นข้อมูลในการที่คุณน่ะจะตัดสินใจถ้าวันนี้นะคะคุณกำลังเลอยู่นะเอ้ยอยากจะไปเรียนเป็นช่างตัดผมชายเนี่ยจะดีไหมจะดีหรือเปล่านะคะทิพย์ก็เลยเอาสิ่งที่ทิพย์เจอนะคะสิ่งที่ทิพย์เจอสิ่งที่เราจะต้องมีในการที่เราเนี่ยจะเข้ามาเป็นช่างตัดผมชายว่าวันนี้เราเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างนะคะทำใจไว้ก่อนนะเอาเป็นข้อมูลนะคะ ทิพย์ขอเช็คเสียงแล้วก็แชร์แบ่งปันก่อนนะคะ เรามีดีเราต้องแบ่งปันนะคะเผื่อว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆถ้าใครผ่านมานะคะได้ยินได้ฟังนะคะก็คือสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้นะลองเอาให้เพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จักที่เขากำลังอยากจะเข้ามาในอาชีพนี้ได้นะคะ สามารถเอาใช้เป็นข้อมูลนะคะในการที่จะตัดสินใจ นะ ทิปขอเวลาแชร์ค่ะแชร์ก่อนเนาะ2 นาทีนะคะ แชร์แชร์แชร์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอันยอดเยี่ยมจ๋านะเราต้องคุยกับเขาดีๆเราต้องคุยกับเขาดีๆ โอเค เราแชร์กันไปแล้วมาวันนี้นะคะเราจะมีข้อเสนอแนะนะคะในการที่คุณจะเข้ามาเรียนช่างตัดผมอ่ะมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างที่ทิปน่ะ list เนาะที่สิ่งที่ทิปเอามาแบ่งปันนี้นะคะทิปต้องบอกก่อนเนาะว่ามันเป็นสิ่งที่ทิปเจอมานะเป็นสิ่งที่ทิปเจอมาทิปประสบมาจริงๆ ในปัจจุบันในสถานการณ์ที่แบบตัดผมมาจริงๆช่างบางคนอาจจะไม่ได้เจอแบบนี้ก็ได้นะคะนะอย่าแบบเฮ้ยแบบ เขาเรียกไงอ่ะอย่ารู้สึกว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้มันเกินจริงไหมโอ้ยอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงได้หรอกอ่ะอันนี้มันแล้วแต่บุคคลนะคะโดยเฉพาะเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดกับเฉพาะช่างผู้หญิงก็ได้ช่างผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่เกิดก็ได้แต่วันนี้ที่ออกมาแบ่งปันบางครั้งคือมีผู้หญิงเนาะมีผู้หญิงหลายๆคนนะคะอาจจะอยากแบบว่าลองผ่านตัวเองมาทำเป็นช่างตัดผมก็ได้เพราะณปัจจุบันนี้เนาะมีผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นช่างตัดผมชายกันก็เยอะเนาะมาวันนี้นะคะทิพย์มีข้อแนะนำนะคะ ข้อแนะนำของการที่คุณเนี่ยจะเข้ามาเรียนเข้าจะมาเป็นช่างตัดผมชายมีอะไรบ้างเนาะทิปก็ list มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ13-14 ข้อนะคะวันนี้เอาไปแค่ครึ่งเดียวก่อนเนาะเอาไปแค่ครึ่งเดียวก่อนเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวว่าทิปเนี่ยจะต้องแบบว่ามีธุระต่อจากนี้นะคะเลยมีเวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเราก็จะมาแบ่งปันกันนะคะวันนี้ข้อแรกเลยนะคะก่อนที่คุณนะอันนี้คือข้อแนะนำที่แบบว่าทิปอยากจะเอามาถ่ายทอดนะวันนี้การที่คุณเข้ามาเป็นช่างตัดผมอย่างแรกเลยเรื่องของอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่คุณจะซื้อเรียนทิปแนะนำว่าเอาเป็นอุปกรณ์ที่ราคาที่แบบน้อยๆก่อนราคาแบบต่ำๆก่อนอย่าเพิ่งไปเอาราคาอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบเยอะมากมายอย่างปัตเตอร์เลียนตั้งทรงอย่างเงี้ยคุณใช้ในราคาที่แบบว่า700 800ถึง 1,000 พอนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ทีนึงแบบเฮ้ยตัวละ 3,000 4,000 เพราะอะไรเพราะว่าวันที่เราเข้ามาเรียนเนี่ย น้ำหนักมือนะน้ำหนักมือกับน้ำหนักปัตเตอร์เลียนเวลาเราจับเนี่ยเรายังไม่เกิดความคล่องแน่นอนโอกาสที่จะแบบว่าเฮ้ยสะดุดหลุดมือร่วง แน่นอนค่ะอุปกรณ์เมื่อร่วงกระแทกกับพื้นค่ะนะ กระจัดกระจายทางใครทางมันนะตัวไปทางนะมอเตอร์ไปทางอันนี้มันคือเรื่องจริงที่ทิปเองก็เกิดขึ้นนะคะนะตัดไปวนไปวนมาบางทีไปสะดุดนั่นเกี่ยวนี่ค่ะนะหลุดนะหลุดจากมือโดยที่แบบเราอ่ะ จับไม่ทันและคว้าไม่ทันและสุดท้ายค่ะกระจายค่ะนะตัวไปทางฝาไปทางอันนั้นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้เกิดความคล่องมือในการที่จะจับอุปกรณ์เพราะฉะนั้นเรานะคะนะอุบัติเหตุอย่างนี้ย่อมเกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนาะเราต้องแบบว่า เลือกราคาที่มันต่ำๆก่อนและที่สำคัญคือวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ทิปเจอมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือบางคนเลิกเรียนกลางคัน นะบางคนมาได้อาทิตย์2อาทิตย์เลิกบางคนมาได้เดือนนึงเลิกนั่นคือสิ่งที่ทิปเจอมาตอนที่กำลังเรียนอยู่นะคะถึงบอกเลยว่าวิชาชีพนะคะวิชาชีพด้านตัดผมเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เข้ามาเรียน10ไม่เคยจบ10อาจจะเหลือแค่1 ถึง 2 คนเต็มที่3คนนะคะไม่เคยเหลือถึง10นะเพราะฉะนั้นคนที่หายไประหว่างทางแค่เริ่ม1อาทิตย์2อาทิตย์ที่บอกเลยว่าหายแล้วนะครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วกว่าจะดำเนินไปถึงสุดท้ายอีกก็หายไปอีกค่ะนะเพราะฉะนั้น ป้องกันไว้ก่อนอย่าไปลงทุนอะไรที่มันสูงๆไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่แพงเวอร์อลังการเราเพิ่งเริ่มต้นเอาที่แบบราคาน้อยๆราคาต่ำๆก่อนเอาที่แบบว่าพอตัดได้ก่อนในการฝึกปือฝีมือถ้าวันหนึ่งคุณสามารถเรียนจบและไปเป็นช่างมีร้านตัดผมของตัวเองได้เมื่อนั้นคุณอยากจะซื้ออุปกรณ์แพงแค่ไหนมันก็เรื่องของคุณอันนั้นเอาที่คุณสะดวกเลยแต่ถ้าวันนี้คุณเข้ามาแล้วคุณเลิกเรียนกลางคันที่ถามว่าอุปกรณ์นั้นจะไปไหนคะคุณก็เก็บเข้ากล่องค่ะแล้วคุณก็ยัดใส่ลิ้นชักไว้แบบนั้นถูกไหมมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเสียของค่ะนะเสียดายเงิน ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงเอาที่มันถูกๆพอนะคะเอาแค่เรียนได้ก่อนแล้วคุณจะไปถึงฝั่งฝันไหมนั่นนะคือสิ่งที่คุณนั่นแหละจะให้คำตอบตัวเองถ้าเลิกไปโอเคนะแค่ไม่กี่พัน2-3 พันโอเคไม่เป็นไรนะก็คือถือว่าจบได้แต่ถ้าเกิดมันแพงกว่านั้นมันเสียดายค่ะนะเพราะฉะนั้นเริ่มเรียนนะสวัสดีค่ะโค้ชสุกี้ <laughs> วันนี้นะวันนี้ late นะคะเนื่องจากเมื่อเช้านี้เนาะทิปจะไลฟ์สดปุ๊บลูกค้ามานะเมื่อเช้านี้เปิดบิลไปแล้ว2คนนะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเลยลูกค้ามาแต่เช้ารับทรัพย์แต่เช้านะเราก็เลยต้อง late นิดนึงเพราะหลังมีเวลาครึ่งชั่วโมงเราต้องรีบก่อนครึ่งชั่วโมงและหลังจากนี้เราก็จะไปเรียนหาความรู้กันต่อนะคะนะมาข้อแรกเนาะที่ทิพย์บอกเอาราคาถูกๆก่อนไม่ต้องราคาแพงและที่2ทำไมต้องราคาถูกเพราะเผื่ออุปกรณ์หายค่ะนะนอกจากที่จะอุปกรณ์ตกพื้นพัง อุปกรณ์แบบเลิกเรียนกลางคันไปแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คืออุปกรณ์หายค่ะ ใช่ใช่ใช่นะวันนี้นะเปิดบิลแล้วรับทรัพย์นะคะนะเพราะฉะนั้น เรื่องอุปกรณ์หายบางคนคิดว่าเฮ้ยช่างพูดเวอร์ไปไหมคุณบางครั้งนะลูกค้าบางคนเนาะเขาก็ฉลาดนะเขาดูรู้เขาดูออกนะบางทีไป search หาเลยก็มีว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยกี่พันนะเพราะว่าในสายงานที่ทิพย์เรียนมาบอกเลยว่ามีบางคนหายค่ะนะอุปกรณ์หายเพราะอะไรคะเพราะบางคนเนี่ยซื้อปัตเตอร์เลียนตัวละ 7-8 พัน นะช่างบางคนนะแบบเฮ้ยอยากใช้ของดีอย่างเงี้ยหายค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าแบบอุปกรณ์หายนะทิพย์บอกเลยว่าเฮ้ยเหมือนแบบทำร้ายจิตใจช่างมากอ่ะ ถามว่าคุณเอาไปทำอะไรบางคนแบบเอาไปขายต่ออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะ สวัสดีค่ะพี่จันที่มานะคะเพราะฉะนั้นเนาะนอกจากที่ป้องกันเรื่องของการร่วงและถ้าร่วงแตกโอเคไม่ต้องเสียดายมากเพราะว่าราคามันแค่ต่ำๆถูกไหมแต่ถ้าหายไปเนี่ยไม่ว่าจะแพงหรือถูกนะในความรู้สึกของเราเฮ้ยมันก็แบบเสียดายอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใช้ของแพงเอาที่มันถูกๆก่อนตอนเรียนและตอนเรียนนะมันจะมีคนมากหน้าหลายตาลูกค้าด้วยช่างด้วยนักเรียนด้วยแบบเดินมั่วตัวกันอยู่ในร้านเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราใช้ของที่มันแพงหรือคนอื่นหยิบเอาของเราไปใช้แล้วมันเกิดเสียหายขึ้นมานะที่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ เสียแบบเขาเรียกโอ้โหแบบมันเซ็งอ่ะมันเซ็งอ่ะจะพูดว่าก็ได้ไม่เต็มปากถูกไหมเพราะอะไรเพราะเราเรียนอยู่ในร้านเดียวกันในห้องเรียนเดียวกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบเนี้ยแบบว่าบางครั้งมันจะผิดใจกันเปล่าๆเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้ของแพงเมื่อไหร่ที่คุณเปิดร้านคุณอยากจะใช้แพงแค่ไหนอันนั้นมันสิทธิ์ของคุณแล้วคุณจะเก็บดูแลรักษาเอาใส่หีบใส่เซฟใส่อะไรของคุณก็ได้อันนั้นคุณสามารถป้องกันได้เต็มที่แต่ถ้าตอนเรียนอยู่ไม่ควรที่จะใช้อุปกรณ์แพงนะคะมา ข้อ 3 วันนี้การที่คุณจะมีร้านสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นคือค่าใช้จ่ายบางคนเขาเรียกอะไรบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากแต่งร้านสวยๆอยากติดแอร์อยากติดแบบ option ต่างๆเยอะแยะมากมายบางคนนะคะไม่ได้มีที่บ้านของตัวเองถูกไหมต้องไปเช่าร้านตกแต่งร้านอีกอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณต้องนะคุณต้องรู้ไว้เลยว่าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากเดิมนะคะเพราะอะไรเพราะว่าร้านตัดผมต้องอยู่ในเขตชุมชนนะต้องอยู่ค่อนข้างในเขตชุมชนอย่างเมื่อก่อนทิพย์เนี่ยอยู่ในร้านในเขตตลาดเนาะ ซึ่งมันมีส่วนดีคือคนเนี่ย เห็นหน้าทิพย์นะคนมันเวียนมาทิพย์ก็เลยมีโอกาสได้ตัดผมได้แบบโชว์ฝีมือของตัวเองได้สวัสดีค่ะโค้ชไพศาลนะคะแต่ทีนี้เมื่อวันที่ทิพย์ต้องย้ายร้านกลับมาอยู่บ้านทำเลเปลี่ยนเลยค่ะเหมือนทิพย์มาเริ่มต้นหนึ่งใหม่คนรู้จักเราน้อยลงแต่ความโชคดีของเราคือยังมีลูกค้าประจำที่เขาตามมาตัดกับเรา นี่มันคือความโชคดีเพราะว่าเขาถูกใจในฝีมือของเราเขาคุยกับเราได้เรามีความเป็นกันเองของกับเขาเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัดกับเราแล้วสบายใจนะเขาก็ต้องแบบเขาก็เลยตามมาตัดกับเราแต่ถ้าวันนี้ คุณบอกเฮ้ยอยากติดแอร์อยากให้ร้านเย็นฉ่ำชื่นใจมากเลยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยค่ะว่าค่าใช้จ่ายคือ ค่าไฟที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วเพื่ออะไรมันก็เหมือนกับเป็นการบริการที่เราให้มีให้ลูกค้าแต่บางครั้งลูกค้าเขาก็มี2แบบนะ บางคนกลัวโควิดเขาก็จะบอกเราว่าไม่ต้องมีเลยช่างแบบนี้ดีแล้วเอาแค่พัดลมพออันนี้ก็คือในกลุ่มของคนที่เขากลัวโรคกลัวภัยส่วนคนที่ไม่กลัวเขาก็จะบ่นประเภทว่าโหช่างร้อนจังเลยทำไมไม่เปิดนู่นนี่นั่นมันก็สารพัดคือเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเมื่อเราได้ยินคำเหล่านี้เราจะจัดการยังไงเราจะแบบจะใส่อารมณ์กับลูกค้าไหมเราจะทำท่าหงุดหงิดใส่ลูกค้าหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องเจอแน่ๆนะคะแล้วทีเนี้ยคือถ้าเราอ่ะอยากจะทำให้ร้านเราดูดีมีมาตรฐานแบบเรียกลูกค้าอ่ะคุณอยากจะทำอะไรก็เรื่องของคุณเลยนะคะคุณแต่งได้เต็มที่นะคะแต่รู้แน่ๆคือมันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะอันนี้ต้องยอมรับนะคะข้อต่อไป ถ้าวันนี้ ลูกค้าบางคนนะบางคนอาจจะแบบเนื้อตัวสกปรกอันนี้ที่พูดเพราะว่าคือสิ่งที่ทิพย์เจอมาเพราะในเขตที่ทิพย์อยู่ทิพย์เขตอยู่อุตสาหกรรมมีทั้งคนเรือนะคะมีทั้งคนเรือมีทั้งคนขับรถ10ล้อมีทั้งคนที่ทำโรงปุ๋ยนะคะมีทั้งคนที่ทำแบบเหมืองแร่ทิพย์บอกเลยว่ามาแต่ละคนนี่แบบคือเหยียบพื้นอะเหยียบพื้นนี่แบบเป็นรอยเท้าอ่ะ บางคนขึ้นมาจากเรือเลยค่ะนะเปียกมาทั้งตัวเลยบางคนก็น่ารักมากเลยช่างครับนะเคาะกระจกเปิดประตูแง้มเข้ามาช่างครับผมตัวเปียกอย่างเงี้ยเพราะผมขึ้นจากเรือแต่ผมอยากตัดผมมากเลยเพราะผมไม่ค่อยมีเวลา ขอผมตัดได้ไหมบางคนน่ารักมากนะเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะแล้วจากที่เราเนี่ยพอมาสัมผัสเนาะกับคนอาชีพเนี้ยเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าโอ้โหคนขับ10ล้อมันดูโหดจังเลยนะบางคนนะหนวดเขาเฟิ้มมามันน่ากลัวมากแต่พอเรามาได้สัมผัสกับคนกลุ่มนี้นะเฮ้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักนะเขาเป็นคนพูดเพราะสุภาพนะอันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่แบบว่ามาพูดให้ดูดีแต่เป็นสิ่งที่ทิพย์สัมผัสมาจริงๆบางคนหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะสักมานี่แบบเฮ้ยเรานี่นึกกลัวเลยนะแต่พอเขาพูดเขาคุยกับเราอะเฮ้ยมันคนละด้านเลยกับแบบรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทิพย์ได้เรียนรู้มาแต่สิ่งหนึ่งที่บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเป็นช่างนะคุณรับได้ไหมคุณรู้สึกเฮ้ยลุงคุณรังเกียจหรือเปล่านะคุณรังเกียจไหมถ้าเกิดคุณจะเจอแบบนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอีแบบไม่กล้าจับเลยแบบมุ้ยรู้สึกขยะแขยงคุณรู้สึกอย่างนี้ไหมคะถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะคะคุณก็ไม่เหมาะที่จะเป็นช่างนะคุณก็ไม่เหมาะที่จะไปเป็นช่างเพราะว่ามันคือสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนลูกค้าเนาะเราต้องยอมรับบางคนเป็นเกี่ยวกับโรคผิวหนังถูกไหมบางคนเนี่ยตามขอบอย่างเงี้ย แบบลอกมาแบบเต็มเลยนะพุพองไปหมดเลยบางคนก็เป็นเหมือนแบบพวกสะเก็ดเงินนะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถามว่าเราก็คือเราป้องกันใส่ถุงมือป้องกันนะก็ต้องแบบว่าเฮ้ย save ตัวเองนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำท่ารังเกียจอันนี้ที่บอกเลยนะถ้าเกิดคุณทำท่ารังเกียจเมื่อไหร่นะลูกค้าจะไม่เข้าหาคุณอีกเลยนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีของช่างถ้าคุณคิดคุณจะมาทำแบบนี้อย่างบางคนเนาะแบบทำงานมานะโอ้โหเหงื่อมาเต็มตัวเลยเสื้อผ้าเนี่ยมีมาแต่เหงื่อมีมาแต่ฝุ่นเลยเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณรับได้ไหมอย่างที่บอกถ้ารับไม่ได้ไม่ควรที่จะทำอาชีพเหล่านี้นะเพราะบางคนเราพูดตรงๆเลยบางคนเป็นกรรมกรมาถูกไหมมีทั้งคนต่างชาติเขมรพม่าเวียดนามมานะคนจีนเงี้ยมามีเพราะว่าเขตที่ทิพย์อยู่นะบอกเลยว่าแรงงานต่างด้าวเยอะมากนะคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างใช้ภาษามืออกันไปนะ นะมันก็เป็นอะไรที่แบบมันก็สนุกอีกอย่างนึงแต่มันอยู่ที่ว่าตัวเราวันเนี้ยเราปฏิบัติอะไรกับเขา ช่างหลายๆคนนะคะแสดงออกแล้วว่าถึงแบบรังเกียจ ตรงข้ามกันเขาไม่ค่อยกล้าเข้ามาหาทิพย์เพราะอะไรเขาเห็นเราเป็นผู้หญิงบางคนบอกว่าผมบอกตรงนะผมไม่กล้าเข้ามาตัดกับช่างเลยบอกอ้าวทำไมอะคะอะไรอย่างเงี้ย บอกก็ช่างอะเป็นผู้หญิงไม่พอแล้วดูช่างกับดูผมสิดูผมสิแบบโอ้โหแบบคือเขาเรียกอะไรอะเนื้อตัวนี่ดำมีแต่ฝุ่นมีแต่อะไรอย่างเงี้ยคือบอกว่ากลัวเราอะรังเกียจ <laughs> กลัวเรารังเกียจอะไรเงี้ยทิพย์ก็บอกว่าโอ้ยอันเนี้ยไม่ต้องคิดมากเพราะทิพย์เข้าใจทุกคนทำงานจะให้มาแบบขาวสะอาดเลยอันนั้นก็คือเข้าไปเดินตัดในห้างไปอะไรเงี้ยทิพย์ก็พูดอย่างเงี้ยพอเราสื่อสารเราบอกสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราคิดออกไป ลูกค้าเขาก็จะรู้สึกเฮ้ยสบายใจอยากจะมาตัดกับเราเขาจะรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยเราเป็นกันเองเราไม่ได้แบบว่าเขาเรียกเฮ้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นตัวขาวหน่อยผิวขาวหน่อยแล้วแบบต้องไปรังเกียจเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยจะแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าวันนี้เราเนี่ยสื่อสารอะไรออกไปนะ ใครเข้ามาโอเคทิปคุยไม่ว่าจะเป็นใครก็แต่ทิปคุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างอย่างที่บอกเนาะเพราะว่ามันต่างด้าวอ่ะคุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วบางทีก็ใช้ภาษามือมั่งเปิดโทรศัพท์บ้างนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถสื่อสารกันได้นะแต่ตอนนี้โอกาสนั้นคงไม่มีแล้วนะเพราะตั้งแต่ทิพย์ย้ายกลับมาตัดมาอยู่ที่บ้านนะเนาะตรงชุมชนตรงนั้นนะเราก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะนะเหตุการณ์เหล่านั้นเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอแต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอตอนนี้ก็คือคนกลุ่มโรงงานมากกว่าเนาะเพราะว่าทิพย์อยู่ในเขตอุตสาหกรรมเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ข้อต่อไปนะคะที่คุณเนี่ยนะข้อแนะนำที่ทิพย์อยากจะบอกวันนี้ อย่างที่ทิพย์บอกนะว่าการเป็นช่างอย่าทำท่าทางให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเนี่ยขยะแขยงเขาห้ามทำโดยเด็ดขาด ถ้าคุณทำเมื่อไหร่แล้วลูกค้าสัมผัสได้ทิพย์บอกเลยนะว่ามันจะเกิดการบอกต่อถูกไหมเขาจะแบบคือร้านตัดผมอะมันเป็นอาชีพที่ปากต่อปากเป็นกระบอกเสียงทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอย่างที่ทิพย์เคยบอกไปถ้าวันนี้เรารู้สึกทำให้เขาเนี่ยเฮ้ยอยากเข้ามาตัดกับเราเรารู้สึกเป็นกันเองเรารู้สึกแบบไม่ได้รังเกียจเขาว่าเฮ้ยฉันทำงานอันนี้มาฉันเป็นอันนี้มาแล้วเข้าตัดไม่ได้เงี้ยไม่ใช่ นะถ้าเราสื่อสารแบบนี้ออกมาได้สวัสดีค่ะพี่ตานะคะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ย แบบเขาเรียกอะไรมันมีความเป็นกันเองมีความน่ารักในตัวมีความเป็นมิตรให้กับเขาเนี่ยเขาจะเข้ามาเพราะฉะนั้นกิริยาท่าทางทุกสิ่งอย่างนะคะเป็นช่างแสดงออกไม่ได้นะอันนี้ต้องรู้ก่อนนะคะถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เนี่ยไอ้ที่พูดมาเนี่ยรับไม่ได้เลยนะรู้สึกขยะแขยงมากเลยอย่ามาเป็นนะอย่ามาเป็นนะคะคุณจะทำให้อาชีพเนี้ยแบบเขาเรียกอะไรอะมีมลทินเนอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะบอกเลยว่ามันไม่เหมาะถ้าเกิดเพราะว่าด้วยอาชีพบริการแน่นอนคำว่าบริการคุณต้องรับได้นะสิ่งที่ทำได้คือโอเคอย่างที่บอกหาป้องกันซะนะหาเสื้อคลุมหาอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องไปสัมผัสเขาโดยตรงนะคะอย่าแสดงท่าทางอะไรที่แบบมันเป็นด้านลบโดยเด็ดขาดนะ ข้อต่อไปสิ่งที่คุณไม่ควรทำคือท่าทางแบบฮึดฮัดอารมณ์เสียทำเสียงจี้จ้าเวลาไม่พอใจเวลาแบบไม่สบอารมณ์เวลาลูกค้าแบบเฮ้ยผมอยากได้อย่างนั้นผมต้องการแบบนี้ผมจะเอาไอ้นี่ผมจะเอาไอ้นั่นห้ามโดยเด็ดขาดนะคะเพราะหลายๆครั้งนะเราเคยเห็น <laughs> เราเคยเห็นไงคนที่ทำแบบนี้ชักสีหน้าใส่ลูกค้าเลยบางคนนะ ยืนเท้าสะเอวเลยนะจะเอาอะไรนักหนาตัดราคาแค่นี้เรื่องมากจังโอ้โหทิปได้ยินมากับหูเห็นมากับตานี่สูตรแบบคือมันก็อึ้งนะบางทีที่บอกว่าพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่อะทำไม่ว่าเงินกี่บาทก็แล้วแต่ทุกบาททุกสตางค์ที่พี่กินอยู่ทุกวันนี้คือเงินที่ลูกค้าเอามาให้ไม่ว่ามันจะกี่สิบก็แล้วแต่ในเมื่อพี่ยึดอาชีพนี้พี่ต้องทำให้เขาเต็มที่ โอเคถ้าพี่คิดว่ามันถูกพี่ขึ้นราคาไปสิพี่ขึ้นราคาไปแล้วพี่ก็ทำให้เต็มที่ถ้าลูกค้าเขาโอเคเขาชอบใจเขาถูกใจในฝีมือพี่ต่อให้พี่ขึ้นราคาลูกค้าก็ยินดีที่จะมาตัด ถูกไหมบางคนไปตัดเฮ้ยร้านเนี้ยตัดไปได้ยังไง300อย่างเงี้ยบางร้าน400อย่างเงี้ยทำไมเขากล้าเข้าไปตัด ลูกค้าทิปบางคนตัดมาบอกว่าพี่เนี่ยผมเพิ่งไปตัดมาเนี่ยไปทีไรนะ800 750 800อยู่อย่างเงี้ยทุกครั้งเลยทิปก็โอ้โหทำไม มันแพงอะไรขนาดนี้ว่าเอ้ยตัดผมชายนะ เนี่ยเอ้ยทำไมราคาสูงขนาดนั้นแล้วทำไมเขายอมจ่ายเพราะเขาพอใจในการบริการของช่างคนนั้นไงเขาพอใจคือสิ่งแวดล้อมการพูดการจาการแบบทุกอย่างของช่างไงเขาถึงเดินเข้าไปหาช่างคนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเจอแบบเนี้ยเฮ้ยคุณมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะตัดราคาแค่ไหนอะเนาะถูกป่ะแต่สิ่งที่คุณจะทำคือที่บอกแล้วว่าช่างที่ดีคุณต้องฝากฝีไม้ลายมือที่เป็นด้านดีจริงไหมถ้าเกิดคุณทำดีแน่นอนเขาว่าบอกต่อให้คุณอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีบอกเลยว่าคุณก็ได้เขาแค่ครั้งเดียวดีไม่ดีลูกค้าที่จะมาหาคุณอาจจะโดนสกัดกั้นเฮ้ยมึงอย่าไปเลยร้านเนี้ยไม่โอเคว่ะช่างแม่งยืนเท้าเอวด่ากูเลยอย่างเงี้ยโหแม่งไม่พอใจชักสีหน้าเลยเว้ย พูดแบบโหแวดแวดใส่เลยอย่างเงี้ย นะคะบอกแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันมีทั้งหมดเลยนะคะไม่ใช่ว่าทิปกุขึ้นมาเองแต่เป็นสิ่งที่แบบเจอมาเห็นมาตอนเรียนนะเห็นเลย เราเห็นเลยแล้วเราก็จะบอกตัวเองว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยฉันจะไม่ไปทำกับลูกค้าฉันจะไม่ไปเท้าเอวทำเสียงแบบแวดใส่ลูกค้าแบบนี้เด็ดขาดนะ ถ้าไม่พอใจเราก็ต้องเก็บไว้ในใจเราเหมือนกันนะสิ่งที่เราทำได้ถ้าเรารู้สึกโมโหเราต้องเงียบก็แค่ทำได้แค่เงียบแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองไปสิ่งหนึ่งที่ทิปคิดเสมอเลยว่าลูกค้าคนนี้เขาอยู่กับเราแค่ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็ไปนะอย่าเก็บมาเป็นอารมณ์เนอะเราต้องบอกตัวเองเราต้องหาคำที่มันเตือนตัวเองได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราแสดงกิริยาออกไปให้เขาเห็นนะบอกเลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่ฝังความรู้สึกเขาไปตลอดแล้วถ้าเกิดเขาไปพูดต่อด้วยนะโอ้โหร้านคุณเสียเลยนะที่บอกเลยว่าเสียทันทีนะคะเพราะฉะนั้นนะอย่าแสดงนะกิริยาอะไรที่แบบว่ามันไม่โอเคมันไม่อำนวยกับอาชีพของเรานะคะมาข้อต่อไป ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ตอนตัดผมของมึนเมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกการสูบบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามโดยเด็ดขาดถ้าคุณเป็นช่างนะคะเพราะอะไรอย่างแรกแน่นอนกลิ่นนะกลิ่นแอลกอฮอล์กลิ่นบุหรี่บอกเลยว่าต่อให้เป็นผู้ชายด้วยกันเองมันก็ไม่ใช่ว่าจะโอเค แล้วยิ่งถ้าเราเป็นช่างผู้หญิงอะนะ แล้วเราจะแบบไปกินแอลกอฮอล์ด้วยคุณคิดดูนะว่า ความแม่นยำ <laughs> นะสติสตังอะมันไม่ 100% อยู่แล้วถูกไหมแล้วพูดออกมามีกลิ่นเหล้าอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยช่างคนนี้ไม่โอเคว่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นห้ามเลยนะหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนกินอะถ้าเกิดคุณเป็นช่างแล้วคุณเป็นคนกินเมื่อไหร่ก็ที่ถ้าคนกินไม่ว่าจะเวลาไหนก็แล้วแต่ทิปแนะนำว่าคุณปิดร้านเลยอย่าตัดต่อ นะหรือ ตัดแล้วปิดร้านแล้วคุณไปนั่งกินอะไรก็ได้ที่แบบมันเป็นกิจลักษณะไปแต่ไม่ควรที่แบบว่ากินแล้วมาตัด ที่บอกเลยว่าไม่โอเค ทุกอย่างที่คุณแสดงออกมาทุกอย่างทุกการกระทำของคุณมันจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าจำไปตลอดถ้าวันนี้คุณกินเหล้าเมาแล้วคุณไปโกนหนวดให้ลูกค้าคุณไปกันผมให้ลูกค้าแล้วบาดลูกค้าเลือดออกบอกเลยว่าสิ่งนี้จะกระจายไปทั่วเลย นะมันจะกระจายไปแบบไกล3บ้าน8บ้านเลย แล้วคนที่เขาได้ยินบอกเลยว่าเขาก็จะไม่เข้าร้านคุณเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น <laughs> พวกแอลกอฮอล์เหล่านี้นะคะไม่ควรกินถ้าอยากกินปิดร้านเลย หรือถ้าอยากกินโอเคปิดร้านก่อนแล้วค่อยกินนะคุณจะกินแบบโอ้โหยันรุ่งเช้าก็เรื่องของคุณ บอกเลยว่าไอ้พวกนี้บางคนเนาะช่างบางคนอ่ะไม่คิดช่างบางคนอาจจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้แต่ที่บอกเลยว่ามันจำเป็นและมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นนะอย่ายุ่งกับพวกแอลกอฮอล์แล้วยิ่งแบบโดยเฉพาะคนที่กินเหล้าอ่ะ เขาจะไม่รู้ตัวนะคะแต่กลิ่นเหล้าอ่ะมันจะระเหยออกมาทางผิวหนังอ่ะอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าทิพย์เคยเจอลูกค้าบางคนเขากินพวกเหล้าขาวอ่ะ คือกลิ่นอ่ะมันออกมาเลยนะกลิ่นมันออกมาตามผิวหนังอ่ะทั้งที่เราเป็นช่างปิดแมสถูกไหมใส่แมสชั้น2ชั้นก็ตามมันได้กลิ่นอ่ะแล้วกลิ่นมันตีขึ้นอ่ะ มันทำให้รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันพาให้เราเหมือนเมาไปด้วย <laughs> เคยเจอไหมแบบนั้นมันพาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคอ่ะแล้วคิดดูดิเราต้องอยู่ตรงนั้นนะครึ่งชั่วโมงถ้าเราเป็นช่างเนาะแล้วเราเนี่ยจะต้องคุยกับลูกค้าตลอดเวลาคุยเพื่ออะไรเพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์ด้วยคุยเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าหลับด้วยสร้างความเป็นเองเป็นกันเองให้ลูกค้ารู้สึกเฮ้ยผ่อนคลายว่าเฮ้ยมาร้านเนี้ยช่างแบบว่า ไม่ใช่แบบยืนนิ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ลูกค้าก็ไม่ได้โอเคนะการที่ช่างแบบเงียบตลอดเวลาก็ไม่ใช่ต้องมีการสื่อสารสร้างความกันเองแล้วคิดดูนะถ้าวันนี้เรากินเหล้าอ่ะแล้วเราพูดไปกลิ่นเหล้าอ่ะมันก็เหมือนลดหัวลูกค้าไปอ่ะนะออกไปตามลมหายใจของเราอ่ะที่บอกเลยว่าไม่มีลูกค้าคนไหนโอเคนะเพราะฉะนั้นห้ามแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดขนาดคุณปฏิบัติงานถ้าคุณอยากจะกินอยากจะดื่มนะคะเอาให้หลังเลิกงานหรือว่าถ้าเกิดคุณกินระหว่างวันปุ๊บคุณปิดร้านไปเลยค่ะนะแล้วคุณก็ไปนั่งกินให้นี่เลยอย่าให้สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะเป็นสิ่งที่แบบว่ามันคือภาพลบๆที่มันจะติดตัวคุณไปตลอดอย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแนะนำนะอันนี้คือข้อแนะนำช่วงแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ทิพย์จะมาพูดต่อว่าข้อแนะนำอะไรอีกถ้าเกิดคุณจะเข้ามาเป็นช่างจะรับกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหมนะเห็นไหมยิ่งฟังเห็นไหมคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย มันมีอะไรกระจุกกระจิกอีกเยอะในอาชีพตัดผมมันไม่ใช่แค่ว่าวันนี้ไม่ต้องตากแดดตากฝนแล้วมีแต่คนเดินเข้ามาหาเราอันนั้นคือใช่อันนั้นมันคือข้อดีแต่บอกแล้วทุกอาชีพมันมีทั้งมุมดีและมุมไม่ดีแต่คุณจะมองแต่มุมดีไม่ได้คุณต้องมองมุมไม่ดีสิ่งที่มันจะเจอนะข้อเสียของอาชีพนี้ประกอบไปด้วยเช่นเดียวกันเพื่อตัดสินใจว่าวันนี้ถ้าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในอาชีพตัดผม หรือว่าวันนี้คุณเป็นอาชีพตัดผมก็ตามนะคุณทำอาชีพตัดผมแล้วก็ตาม สิ่งที่ทิพย์พูดออกมาแบบเนี้ย สิ่งไหนที่คุณเจอบ้างแล้วสิ่งไหนที่คุณแบบเฮ้ยยังบกพร่องอ่ะคุณยังไม่สามารถที่จะแบบ ควบคุมตัวเองได้สกัดกั้นอารมณ์ตัวเองได้ หรือข้อไหนที่คุณเคยทำพลาดไปแล้วคุณฟังแล้วคุณก็เอาไปปรับปรุง สวัสดีค่ะโค้ชยุพินมาปิดไลฟ์กับทิพย์ใช่ไหมเพราะทิพย์จะไปแล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะอันนี้คือสิ่งนะคือทิพย์สิ่งที่ทิพย์อยากจะเอามาแนะนำก่อน ช่วงแรกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังต่อกันนะมาฟังตอนจบกันอีกนะคะเพราะอะไรเพราะตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะแล้วทิพย์อาจจะต้องไปเข้าไปเรียนนะคะทิพย์ก็ต้องเข้าไปเรียนหาความรู้เพิ่มเติมเนาะอันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่นะคะมาดูกันอีกสิว่ามันมีอะไรอีกในข้อแนะนำของอาชีพตัดผมสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจกันและถ้าใครคิดว่ามันมีประโยชน์เนาะช่วยทิพย์แชร์ออกไป เผื่อมีใครอยากจะกำลังเข้ามาในอาชีพนี้ลองแชร์ให้เขาฟังซิว่ารับได้ไหมถ้าเกิดเข้ามาเป็นอาชีพตัดผมจริงๆนะคะนะหรือเขาจะได้ทำใจนะจะได้ทำใจเตรียมใจรับรู้ไว้ก่อนเลยว่าถ้าวันหนึ่งฉันเข้ามาเป็นช่างตัดผมสิ่งเหล่านี้ต้องเจอแน่ๆจะได้ทำใจเตรียมใจรอเอาไว้เลยนะคะโอเควันนี้ที่ไปแล้วนะคะแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ